โอ้โหพามาดูคอมแฝดนะครับ เครื่องนี้ลูกค้าสั่ง สอง ชุดเลยนะครับ ก็จะเป็นคอมขาวคลีนแต่งสวยแบบเครื่องตรงนู้นเลย นี่ครับ ตอนยังไม่ได้เปิดเครื่องนะครับ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ clean clean แบบนี้เลยนะครับ แต่ถ้าเปิดเครื่องมาแล้ว ก็จะสวยแบบนี้เลยนะครับ นี่ตัวเคสเนี่ยมีหน้าจอด้านหน้าด้วยนะครับ แล้วก็มีหน้าจอที่ตัวชุดน้ำอีกด้วย สามารถเปลี่ยนรูปภาพเปลี่ยนวิดีโอได้เลยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นชุดน้ำรุ่นใหม่ด้วยนะครับ หน้าจอเนี่ยใหญ่มากนะครับ สี่ นิ้ว สามารถบอกค่าสถานะต่างๆของตัวเครื่องได้เลย ตอนนี้ก็บอกค่าสถานะ ซี พี ยู นะครับ สามารถเปลี่ยนรูปภาพเป็นวิดีโอได้ ตัวเครื่องนะครับก็จะตกงบประมาณ สามหมื่นห้าพัน นะครับ ไม่ได้รวมหน้าจอแล้วก็สเปคคอมยอดนิยมนะครับ ตัว ซี พี ยู ก็เป็น ไอ ห้า หนึ่งสองสี่ศูนย์ เอฟ จับคู่การ์ดจอ อาร์ ที เอ็กซ์ ห้าศูนย์หกศูนย์ มาพร้อมกับแรม สามสิบสอง กิก บอกเลยว่าคอมโบนี้สามารถเล่นเกม Full เอช ดี Frame Rate เนี่ยหลักร้อยบวกลบได้อย่างแน่นอนนะครับ ตัดต่อ stream ได้หมดเลย สามารถใช้งานได้อีกยาวๆครับผมกับสเปคนี้นะครับ ใครที่สนใจสั่งประกอบคอมนะครับ ดูหน้าช่องได้เลย แล้ววิดีโอลงเกมพร้อมจะส่งฟรีมีเก็บปลายทางของทุกชิ้นเป็นมือหนึ่ง